อ่าสวัสดีครับก็ผมท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านอาหารนะข้าวมันไก่นะครับร้านเจ๊อ้วนนะฮะที่ตลาดเสนานะฮะ อันนี้เป็นอ่าข้าวมันไก่ทอดนะครับและที่ของแม่ผมก็เป็นอ่าข้าวมันไก่ต้มนะฮะนี่คือน้ำซุปนะครับถ้ากินสองคนก็คือ เขาจะให้ถ้วยใหญ่เมื่อก่อนนะ กินสองคนก็ให้ถ้วยถ้วยเล็กน้ำซุปนะอันนี้คือน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มอ่าข้าวมันไก่ทอดนะฮะ อันนี้คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ต้มนะครับ น้ำจิ้มเป็นเต้าเจี้ยวนะฮะ นี่น้ำจิ้มนี้ขึ้นชื่อมากเป็นสูตรลับของร้านเขาเลยนะครับ นะอยู่ร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนอยู่ที่อ่า ตลาดเสนานะฮะ เนี่ยเมื่อก่อนนะฮะร้านก็ จะผนังจะมีต้นไม้นี้นะครับตอนหลังที่เขาขยายร้านมานะร้านนี้เคยกินประจำแต่สมัยเด็กนะครับ นี่นะครับนี่คือตลาดบางเขนนะฮะฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือร้านเจ๊อ้วนตรงข้ามนะฮะข้าวมันไก่ มีสองร้านนะครับ จะกินตรงนี้ก็ได้หรือจะกินตรงนู้นก็ได้นะฮะ ส่วนมากผมชอบกินตรงนี้นะครับ มันสะดวกดีนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมารีวิวนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาผักชีใส่น้ำซุป เอาน้ำจิ้มใส่ก่อน เดี๋ยวผักชีใส่อ่าน้ำซุปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็ เราก็กินไก่นะครับชิมไก่ทอด เดี๋ยววันหลังผมก็จะมารีวิวอ่า ข้าวมันไก่ต้มนะฮะวันหลังนะฮะ อันนี้กินประจำนะข้าวมันไก่ทอดส่วนใหญ่ซื้อห่อไก่ต้องกินไก่ต้ม รสชาติก็อร่อยครับอร่อยใช้ได้ครับ นี่คือน้ำซุปนะ ขอให้ถ้วยใหญ่เมื่อก่อนสองคนเรากินถ้วยเล็กทีนี้เขาให้ถ้วยใหญ่กินสองคนนะครับ หรือถ้ามาหลายคนก็เหมาะกว่านะฮะ ก็ไม่ต้องล้างก็ต้องไปเปลืองล้างจานอะไรอย่างนี้ อืมกลมกล่อมครับ เดี๋ยวต่อไปผมขออ่า ทานอาหารก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด subscribe มานะครับ